คุณคงทราบคำพูดของสตีเฟนฮอว์กิงที่ว่าหลักฐานที่ดีที่สุดที่เรามีซึ่งบอกว่าการเดินทางข้ามเวลานั้นเป็นไปไม่ได้ และไม่มีวันเป็นไปได้ นั่นคือเราไม่ได้ถูกล่วงล้ำจากฝูงนักท่องเที่ยวจากอนาคต แต่ถ้านักท่องเที่ยวเหล่านี้มายังยุคของเรา โดยมาอย่างลับๆล่ะ คุณอาจเคยพบหนึ่งในนั้นก็ได้ มาดูนักท่องเวลาที่มีชื่อเสียงสุดๆกันเถอะ พบกับออริน เขาเป็นไซบอร์กที่มาหาเราจากปี 2050 เพื่อหยุดยั้งวันสิ้นโลกที่กำลังจะมาถึง ในปี 2020 เขาปรากฏตัวในรายการทีวีที่เขากล่าวว่า โลกทั้งใบอยู่ใน The Matrix จากนั้นเขาก็ถูกกล่าวถึงในหัวข่าว และให้สัมภาษณ์กับ channel YouTube ยอดนิยม เพื่อเป็นการพิสูจน์ว่าเขาเป็นไซบอร์กเขาแสดงเสียงหุ่นยนต์ของเขาให้ดู ซึ่งสามารถทำได้ในโปรแกรมคอมพิวเตอร์ง่ายๆ และเขายังเรียกตัวเองว่าเรา เพราะเขาประกาศตัวเองว่ามีสำนึกร่วมที่มาช่วยมนุษยชาติ ออรินมีชื่อเสียงจากการคาดการณ์เกี่ยวกับอนาคตอันใกล้ได้ แต่กลับกลายเป็นว่าผู้เชี่ยวชาญหลายคนได้ประกาศการคาดการณ์เหล่านี้ก่อนหน้านี้แล้ว เขายังกล่าวด้วยว่าบริษัทขนาดใหญ่แห่งหนึ่งกำลังปราบปรามมนุษยชาติ และเราอยู่ในการจำลองด้วยคอมพิวเตอร์ที่ซับซ้อน หากเราไม่ปรับปรุงหรือดูแลซึ่งกันและกัน รวมถึงธรรมชาติด้วย จุดจบจะเริ่มขึ้นในปี 2050 ออรินไม่ได้ปรากฏตัวในรายการใหญ่อีกต่อไป แต่เขามีฐานแฟนคลับกลุ่มเล็กๆ ที่ชื่นชอบทฤษฎีมหัศจรรย์ทุกประเภท นักเดินทางข้ามเวลาอีกคนคืออดัมอาชอน ซึ่งมาหาเราจากปี 2045 มีการสัมภาษณ์เขาบน YouTube ซึ่งเขาได้แบ่งปันรายละเอียดบางอย่างเกี่ยวกับอนาคตของสหรัฐอเมริกา หลังจากนั้นวิดีโอก็กลายเป็นไวรัล และได้รับความนิยมในหนังสือพิมพ์หลายสำนัก อาชอนรายงานว่าประธานาธิบดีอย่างเป็นทางการคนสุดท้ายของประเทศ จะเป็นลูกสาวของมาร์ตินลูเทอร์คิงที่ 3 โยเลนดา เรนี่คิง และเธอจะกลายเป็นประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ เหตุการณ์ที่น่าตื่นเต้นอีกอย่างที่อาชอนประกาศว่าจะเกิดขึ้นในปี 2028 เขากล่าวว่าผู้คนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการมีอยู่ของอารยธรรมนอกโลก เขาเสริมว่าสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ไม่ได้มาจากนอกโลก นักเดินทางคนนี้ยังตั้งข้อสังเกตอีกว่าโลกจะเปลี่ยนไปใช้สกุลเงินดิจิตอลเพียงสกุลเดียว และเงินสดทั้งหมดจะหายไป แน่นอนว่าไม่มีใครเชื่อเขา ดังนั้นผู้เชี่ยวชาญจึงทำการทดสอบด้วยเครื่องจับเท็จ และอาดัมอาชอนก็ผ่านมันไปได้สำเร็จ เขาบอกว่าเขามีชิปอยู่ในมือ เพื่ออำนวยความสะดวกในการเดินทางข้ามเวลา อารยธรรมนอกโลกจะมาถึงโลกในปี 2028 และในปี 2045 ผู้คนจะใกล้ชิดกับหุ่นยนต์มากขึ้น เครื่องจับเท็จไม่ได้ระบุว่าอาชอนโกหก แต่นี่ไม่ได้หมายความว่าเขาพูดความจริง เนื่องจากอุปกรณ์สามารถถูกหลอกได้ หากมีการฝึกฝนเป็นพิเศษมาก่อน ไม่ว่าในกรณีใด ในปี 2028 เราจะได้รู้กันว่าอาชอนคิดถูกหรือไม่ ผู้เดินทางข้ามเวลาเหล่านี้มายังอดีต และด้วยเหตุผลบางอย่าง พวกเขาไม่ได้ใช้ความรู้จากอนาคต คุณจะทำอะไรถ้าสามารถย้อนเวลากลับไปได้ถึง 50 ปี บางทีคุณอาจนำเงินไปลงทุนในหุ้นของบริษัทที่เปิดใหม่ ซึ่งจะกลายเป็นบริษัทขนาดใหญ่ที่มีมูลค่ามหาศาล ในกรณีนี้ทุกคนจะเชื่อว่าคุณมาจากอดีตจริง ๆ แต่คุณรู้ไหม มีผู้ชายคนหนึ่งทำแบบนี้ เขาลงทุน 800 ดอลลาร์ในตลาดหลักทรัพย์ และทำเงินได้ 350 ล้านดอลลาร์ ผู้ชายคนนี้ชื่อแอนดรูว์ คาวซิน และเขาได้รับแจ็คพอตใหญ่ในปี 2003 อย่างไรก็ตาม เขาไม่สามารถมีความสุขกับชีวิตที่ร่ำรวยได้ เพราะ FBI ตามหาเขา แอนดรูขายหุ้นบางส่วนและซื้อตัวอื่นๆซึ่งเขาประสบความสำเร็จอย่างมากด้วยเหตุนี้ไม่กี่เดือนเขาก็กลายเป็นเศรษฐีคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ไม่เชื่อในเรื่องบังเอิญดังกล่าวดังนั้นจึงแจ้ง FBI ในระหว่างการสอบสวนทุกคนมั่นใจว่าแอนดรูจะเริ่มพิสูจน์ตัวเองและบอกว่าเขาโชคดีแต่เขากลับตอบอย่างใจเย็นว่าเขามาจากปี 2256 ด้วยความช่วยเหลือของ Time Machine แน่นอนว่าไม่มีใครเก็บมาคิดจริงจังแต่เมื่อ FBI เริ่มค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับชายคนนี้พวกเขาไม่พบอะไรเลยไม่มีเอกสารใดๆเกี่ยวกับแอนดรูคาซินเขาไม่ได้อยู่ในฐานข้อมูลใดๆเขาแค่ปรากฏตัวมาจากที่ไหนก็ไม่รู้และเริ่มหาเงินได้มากมายเขาถูกสอบปากคำประมาณ4ชั่วโมงและเขาทำตัวค่อนข้างสงบดูเหมือนว่าเขากำลังพูดความจริงอย่างไรก็ตามเขาไม่ได้บอกตำแหน่งของ Time Machine ให้พวกเขาทราบเมื่อสื่อมวลชนรู้เรื่องชายคนนี้เขาก็กลายเป็นคนดังทันทีเว็บไซต์ข่าวที่มีชื่อเสียงเริ่มเขียนเกี่ยวกับแอนดรูคาวซินบทความโด่งดังไปยังญี่ปุ่นออสเตรเลียเยอรมนีสหราชอาณาจักรและประเทศอื่นๆและแน่นอนนักข่าวเริ่มโทรหา FBI เพื่อขอทราบรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับชายคนนี้ FBI บอกพวกเขาว่าเรื่องราวทั้งหมดเป็นเรื่องแต่งขึ้นและไม่มีแอนดรูคาวซินมีข้อมูลเกี่ยวกับเขาปรากฏในแหล่งข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตที่ขึ้นชื่อเรื่องข่าวปลอมเมื่อถึงจุดหนึ่งบทความเกี่ยวกับนักเดินทางข้ามเวลาได้ถูกลงใน Yahoo ซึ่งกลายเป็นไวรัลดังนั้นที่เราเห็นข้อความทั้งหมดเกี่ยวกับนักเดินทางข้ามเวลานั้นเป็นเพียงเรื่องแต่งหรือเรื่องโกหก การสนทนาเกี่ยวกับการเดินทางดังกล่าวปรากฏขึ้นเพราะภาพยนตร์และหนังสือที่โด่งดังวัฒนธรรมป๊อปมีอิทธิพลอย่างมากต่อแนวคิดอันน่าอัศจรรย์นี้และสร้างทฤษฎีมากมายที่อ้างว่าการเดินทางข้ามเวลาเป็นเรื่องจริงและบางคนก็เชื่อเช่นนั้นโดยเฉพาะผู้ที่ไม่สนใจในวิทยาศาสตร์นักแต่นักวิทยาศาสตร์จริงๆคิดอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้การเดินทางดังกล่าวเป็นไปไม่ได้จริงหรือมาลองหาคำตอบกันนักวิทยาศาสตร์ตอบว่าใช่การเดินทางข้ามเวลาเป็นเรื่องจริงเพราะเรากำลังเดินทางข้ามเวลาอยู่เวลาเดินไปข้างหน้าและเรากำลังก้าวไปพร้อมกับมันเราสามารถเรียกมันว่าการเดินทางได้แต่ถ้าเราอยากไปสู่อนาคตหรือย้อนกลับไปในอดีตทุกอย่างจะซับซ้อนกว่านี้มากจำทฤษฎีสัมพันธภาพของไอน์สไตน์ได้ไหมมันกล่าวว่าเวลาเคลื่อนไปโดยสัมพันธ์กับผู้สังเกตและไม่มีค่าคงที่เพื่อให้เข้าใจได้ดีขึ้นนี่คือตัวอย่างง่ายๆผม10เส้นบนศีรษะของคุณมันมากหรือน้อยผม10เส้นในชามที่มีซุปมันมากหรือน้อยทุกอย่างสัมพันธ์กันและขึ้นอยู่กับเงื่อนไข สิ่งเดียวกันนี้เกิดขึ้นกับเวลาและพื้นที่และเราเคลื่อนที่ด้วยความเร็วมหาศาลใกล้กับความเร็วแสงเวลาก็จะเดินช้าลงสำหรับเราการรับรู้เวลาจะแตกต่างกันสำหรับคนที่วิ่งและคนที่หยุดนิ่งหากเราอยู่ใกล้วัตถุหนักสมมุติว่าหนักกว่าดวงอาทิตย์ 1,000 เท่าเวลาถัดจากวัตถุนี้จะช้าลงด้วยเพราะแรงโน้มถ่วงที่รุนแรงในแง่นี้การเดินทางข้ามเวลาเป็นไปได้หากคุณเป็นคนแก่และพบเพื่อนของคุณที่อายุน้อยกว่าเมื่อ50 ปีที่แล้วทำไมนายอายุน้อยจังฉันแค่บินไปในอวกาศด้วยความเร็วมหาศาลมาตลอดก็แค่นั้นแหละแต่นี่ไม่ได้หมายความว่าเพื่อนคนนี้นั่งยานอวกาศมา50 ปีแล้วยังไม่แก่ ไม่ เวลาแตกต่างออกไปสำหรับเขา 10 ปีสำหรับคุณบนโลกเป็นระยะเวลาที่ยาวนาน แต่สำหรับเขา 10 ปีผ่านไปเหมือนแค่ครึ่งชั่วโมง แรงโน้มถ่วงและความเร็วทำให้เวลาบิดเบือน ด้วยเหตุนี้นักบินอวกาศสกอตต์เคลลี่ซึ่งใช้เวลาอยู่ในวงโคจร 1 ปีครึ่ง มีอายุน้อยกว่าฝาแฝดของเขาถึง 5 มิลลิวินาที หลังจากมาถึงโลก ตลอดเวลานี้ สกอตใช้เวลาอยู่ในยานที่บินอยู่ในวงโคจรด้วยความเร็วสูง และเขายังอยู่ห่างจากศูนย์กลางแรงโน้มถ่วงของโลกออกไปอีก ดังนั้นเวลาจึงช้ากว่าฝาแฝดถึง 5 มิลลิวินาที เวลามักจะวิ่งด้วยความเร็วเท่ากันเสมอ แต่ความเร็วของมันเปลี่ยนไปตามการรับรู้ของผู้สังเกตที่แตกต่างกัน ภายใต้เงื่อนไขที่แตกต่างกัน นั่นคือสิ่งที่เกี่ยวกับทฤษฎีสัมพันธภาพ แต่การกระโดดไปสู่อนาคตหรืออดีตเหมือนในหนังล่ะ รูหนอนสามารถช่วยคุณได้ นี่คือบางอย่างที่เหมือนอุโมงค์ที่ผ่านพื้นที่และเวลา และสามารถเชื่อมต่อส่วนต่างๆของเวลาที่แตกต่างกัน ในสถานที่ต่างๆในจักรวาล พวกมันเป็นเหมือนรหัสโกงที่สามารถทำลายกฎของจักรวาลได้ รูหนอนนั้นยากที่จะอธิบาย มีขนาดต่างกันไป คาดเดาไม่ได้ ปรากฏในอวกาศและหายไป แต่ปัญหาหลักของพวกเขาคือรูหนอนมีอยู่เฉพาะในทฤษฎี และในหนังไซไฟเท่านั้น และนักวิทยาศาสตร์ไม่เคยสังเกตเห็นรูหนอนในจักรวาลของเราเลย